สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินครับ อยู่แม่น้ำสงครามหมายเก่านี่แหละเนาะครับ มื้อนี้ลุยเดี่ยวครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าค่อนข้างดีครับ มื้อเช้านั้นผมคิดว่าฝนจะตกซะอีก แต่ว่าฟ้าสีแจ้งๆออกแล้วเนาะ ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อก่อนนั้น รู้สึกว่าน้ำจะขุ่นๆจักหน่อยนะครับ เป็นตาปลาแล่นดี เริ่มมีลมแต่เช้าเลยนะครับ อู้ แดงน้อยครับ เปิดงานเลย อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่ อยู่ โตแรกครับ ป๊าด เป็นไงเลยพี่น้อง ปลากระมังครับ ปลากระมัง ไซส์ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเนาะ ดู สุดยอดครับ ตัวแรกแดงน้อยเปิดงานอีกแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน นี่เนาะครับ ป๊าด ใหญ่กว่าฝ่ามือผมครับพี่น้อง <laughs> ผมว่าแม่นปลาใหญ่กดเบ็ด มันๆครับ ตัวแรกของเฮา สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ คันใดครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ เสียงกระดิ่งดังแก๊กโลด ผมก็บ่ได้แนมครับเมื่อกี้ โอ้แดงน้อยครับแดงน้อย ปลายคันกำลังสั่นอยู่ เพิ่งตีเหยื่อลงไปเนาะครับ โอ้แดงน้อย จะได้เพิ่มเงินเดือนให้อีกหรือบ่นี่ ขยันทำงาน เอาอีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ โอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ผมว่าแม่นอยู่ครับบ่อยู่ สงสัยจะหลุดปากบาดแห้งโพด เอาไหมครับเอาไหม ตีเหยื่อลงไปบ่ฮอด5 นาทีเลยครับพี่น้อง แดงน้อยกดอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ทำงานดีครับ เมื่อกี้นั้นสงสัยผมจะวัด แห้งโพด <laughs> น่าจะปากกระมังแหละครับเบิ่งจากสถานการณ์แล้ว วิธีการตอดเหยื่อของเขาเนาะ เอาลุ้นนำกันต่อครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องลุ้นนำกันบานที่นี้ ผมว่าจะบ่ให้พลาดเนาะ กินแต่คันเดียวนี่แหละ สงสัยถืกใจแดงน้อยแท้ๆเลย เริ่มมีแสงแดดแล้วนะครับ ลมก็บ่ค่อยแรงคืออย่างเก่าแล้วครับน้ำจะเริ่มนิ่งๆแล้วเนาะ สองคันอยู่กลางนี่ บ่ว่าผมจะย้ายไปอยู่ไสเนาะครับ เขาบ่ค่อยตอดเลยครับพี่น้องอาจจะเป็นนำคันแหละเนาะคันหมานบ่หมานครับ ย้ายไปอยู่ฝั่งใดก็บ่ตอดครับ โดนๆเที่ยจะมาเที่ย ลุ้นนำกันเนาะครับ พันเที่ยมื้อนี้ได้ปลาใหญ่ไปฝากน้องแพรวครับ ตอนนี้ก็เวลา8 โมงเนาะครับ บ่ทันได้สวยเนาะครับพี่น้อง ปลาก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ เราเพิ่งตีเหยื่อลงไปชั่วโมงหนึ่ง ลุ้นนำกันยาวๆครับ มื้อเช้านั้นเก็บบักตูมมานำครับบักตูมหล่นคันปลาบ่ได้ก็อันนี้แหละครับเป็นอาหารเช้าเนาะ หอมหวานครับกำลังสุกเลย อาหารเช้าครับพี่น้อง หมากตูมครับ หอมมากเลยครับ กำลังสุกดีๆเลย หล่นลงมาเขาแตกเนาะ โอ้ ยาง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาในเขาออกเนาะ ใส่ตะเกียบเลยครับ นี่นะครับ เอายางเขาออกแล้วจะยังแต่นวลนะครับ ผู้ใดที่บ่เคยกิน โอ้ เนื้อนี่จะคือ ผมอธิบายบ่ถูกครับ ดมก่อน สิว่าแม่นคือบักม่วงก็บ่คือเนาะครับ เอา จัดการครับ แนวกินเช้าเฮา มาครับพี่น้อง หอมๆเลย สุดยอดครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ บักตูม มันเกือบ 7 ปีแล้ววะครับ ผมบ่ได้กินเนาะ โห แต่มาอยู่บ้านได้ปีกว่าๆเนาะครับ หอมๆ สุดยอดแล้วครับ แดงน้อยกำลังตอด นะครับ เนื้อเขา สมัยน้อยๆผมเอาข้าวเหนียวเนาะครับ ข้าวเหนียวจ้ำลงไปนี่เนาะ เฮ็ดคือกันกับข้าวเหนียวบักม่วงแหละครับ บายใส่กันเลย หอมมาก ท้องฟ้าเฮารู้สึกว่าเมฆหนามาแล้วครับ เอา ลุ้นนำกันครับ ลุ้นว่าฝนจะตกคือบ่ตก ลุ้นปลาไปนำเนาะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ว่าแม่นแดดจะบ่ออกมันจะครึ้มครับ เอามีสิทธิ์ลุ้นครับบาดนี้ ซ้ายมือสองคันผมตีปลาตองไว้นะครับ เห็นปลาตองขึ้นดีเนาะ จักปลาตองจักปลาใหญ่ละครับ ขึ้นน้ำอยู่บ่เซา ส่วนขวามือสองคันผมก็ตีห้ำไว้คือเก่าครับ ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ ว่าเราจะหมานปลาใหญ่บ่เนาะ บรรยากาศช่วงเที่ยงค่อนข้างดีเลยครับ เอา น่าจะอยู่ครับ ปลากระมังเนาะครับพี่น้อง แต้มที่สองของเฮารอบบ่ายครับ <laughs> บ่ายเพิ่งมาตัวหนึ่ง มันหมานครับ แดงน้อยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง กินแต่คันเดียวแล้วครับ มื้อหน้าผมย้านได้เอามาคันเดียวอยู่ครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับพี่น้อง ปลากำลังเข้าครับช่วงบ่าย ปกติเขาก็เข้าช่วงเที่ยงไปหาบ่ายสองนี่เนาะ คันเหลืองก็กำลังตอดอยู่เนาะครับ มื้อเช้านั่นก็มาตอดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ตอดแล้วก็บ่กดเบ็ดเนาะ เอาละครับ รอ รอ รออีกคือเก่าครับพี่น้อง เบ็ดเฮาเบอร์ใหญ่เนาะครับ คันแม่นปลากระมังไซส์หว่างหั้น ติดค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเขาตัวน้อยเนาะ เบ็ดผมใส่เบอร์ 9 ครับ จะใหญ่จักหน่อย ต้องใหญ่อย่างเดียวครับพี่น้อง หวังปลาใหญ่อย่างเดียว พยายามเขากินจั่งจะบ่ได้พลาดเนาะ ปลากระมังน้อย ติดก็คือติด บ่ติดก็ปล่อยไปครับ ตอดไปตอดมาเงียบอีกครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 กว่าๆแล้วเนาะครับ ผมก็เลยว่าจะพอส่ำนี้เนาะ ปลาเฮาได้มาสองตัวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่แห้ว ก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะครับ แต่ว่าผมจะพาพี่พาน้องไปเอาฮังมิมอีกเนาะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมไปแหย่ไข่มดแดง ผมเหลียวขึ้นไปเบิ่ง เห็นฮังนิ่มเนาะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าฮังใหญ่คือบ่ใหญ่ครับ อยู่ข้างในเนาะ เหลียวบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่ารู้ว่ามีฮังครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เผื่อมีของหวานไปฝากน้องแพรวนำเนาะ มื้อนี้ได้มาสองแต้มครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลานำกัน ปลารวมเฮาเนาะครับ สองตัว พอได้อยู่ได้กินครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเอาฮังมิมอีกเนาะครับ มื้อนั้นผมพายเรือผ่านมานี่เนาะครับ เหลียวขึ้นมานี่ครับพี่น้อง อยู่กอไผ่กอนี่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ นี่เนาะครับ ผมบ่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นบ่นะครับ แม่เขาจะยุบยิบยุบยิบอยู่เนาะครับ อันนี้ผมซูมเข้าไปเนาะ ฮังสุดยอดเลยครับ ฮังนี่จากสายตาที่ผมเหลียวเบิ่งเนี่ย ใหญ่กว่าทุกฮังที่ผมเอามาในปีนี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งให้ได้ครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาจักหน่อยครับ เบิ่งเด้อครับ มีแต่หนามไผ่ครับพี่น้อง ใช้เวลาพอสมควรครับ ผมต้องถางง่าใหญ่ๆนำหมู่นี้ออกเบิดเนาะ เพราะว่าฮังนี้อยู่กลางกอเลยครับ ไปครับ ลุยลุย หกตะพานด่านแรกนะครับ หกตะพานด่านที่เป็นหนามบริเวณด้านข้างนี้ออกไปเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ ง่าไผ่ง่าใหญ่ๆนำหมู่นี้ผมต้องเอาออกหมดเลยเนาะครับ จั่งจะเข้าไปเอาได้ครับ เนาะ ฮังนิ่มเนาะ อยู่ข้างในพุ้นครับ อันนี้เห็นแค่ครึ่งเดียวเนาะครับ นี่เนาะครับ ฮังมิมเฮา น้ำหวานก็เป็นตาหลายเลยครับ เดือนนี้ก็เดือนมีนาครับ น้ำผึ้งเดือน 5 ฤดูกาลของเขาเนาะ ฮังก็บักใหญ่เลยครับ แต่ว่ายังเอาบ่ทันได้ได้เนาะ <laughs> เอายากอยู่ครับ มีแต่ง่าไผ่ง่าใหญ่ๆ เอา บ่เป็นหยังดอก ผมจะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ได้ครับ เอาฮังมิมต้องเอาใจเย็นๆ เนาะครับ จึงจะได้ฮังงามๆ เนาะ ค่อยๆ ตัดเข้าไปครับ นี่เนาะครับพี่น้อง หนักมากครับ โอ้ สุดยอดครับฮังนี่ ก็หัวน้ำจะเละจักหน่อยเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่เขาออก เขาจะดูดน้ำหวานหนีหมดเนาะครับ เสียดายตอนเอาออกมาบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เอาจั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหัวน้ำหวานเนาะ เอาแม่เขาออกก่อนครับ อ๋อ ใหญ่มากครับพี่น้อง คาไม้ง่าหนึ่งอยู่นี่เนาะครับ ขยับตรงนี้น้ำหวานย้อยเลยครับ นี่เนาะ โอ้ ขยับบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ บักใหญ่เลยเนาะครับ ฮังนี่ใหญ่ครับ น่าจะใหญ่กว่าทุกฮังที่ผมเคยเอามานะครับ สุดยอดครับ <laughs> มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ตุ้มก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs> หนักครับพี่น้อง